สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ สี่สิบสอง หญิงชุดขาวไร้หน้า สวีชิงที่ย่างก้าวเข้ามาในพื้นที่ต้องห้ามมาเห็นภาพฉากนี้เข้าดวงตาของเขาเบิกโพลงวิกฤตความเป็นตายร้ายแรงปะทุขึ้นมาในใจเลือดเนื้อทั่วทั้งร่างสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างไม่อาจควบคุมได้ในเสี้ยวขณะนี้ ทั้งหมดนี้ล้วนมาจากชายชรารูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อคลุมยาวสีแดงทั้งตัวที่พุ่งเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วจากปลายขอบฟ้าไกลคนนั้น ระดับสร้างฐาน ชื่อระดับขั้นนี้ผุดขึ้นมาในหัวสวีชิงทันที เป็นเพราะความแข็งแกร่งของพลังกดดันประเภทนี้จึงทำให้แม้จะอยู่ไกลกันแต่แรงสั่นสะเทือนที่สร้างให้สวีชิงก็ยังคงน่าครั่นคร้ามนัก ตัวตนของอีกฝ่ายไม่ต้องบอกก็รู้ เป็นบรรพจารย์สำนักวัชระนั่นเอง โดยเฉพาะเงานักรบวัชรหมาที่อยู่ข้างหลังของอีกฝ่ายร่างที่มาพร้อมด้วยโทสะประดุจทหารสวรรค์นั่นทำให้ในเวลานี้ดวงตาของสวีชิงแสบปวด นี่ทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนเห็นผู้บำเพ็ญไร้สังกัดระดับรวมปราณพวกนั้นไกลๆเมื่อยามที่อยู่ถ้ำยาจกตอนนั้น ความรู้สึกเหมือนกันแต่ระดับกลับห่างกันคนละชั้น กระทั่งว่าเขาแค่มองเพียงแวบเดียวก็รู้สึกเหมือนถูกอีกฝ่ายจะเป็นเป้าหมายเอาไว้แล้วต่อให้หลับตาทั้งสองข้างลงในหัวก็มีเงาร่างสูงใหญ่ของอีกฝ่ายลอยขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ เงาร่างนี้เหมือนมาพร้อมกับความร้อนลวกทำให้ศีรษะของเขาเจ็บปวดขึ้นมาเลาๆจากมุมมองด้านหนึ่งก็นับว่าเป็นอาการบาดเจ็บทางจิตใจแล้ว แต่ว่าสวีชิงเคยควบคุมเงาอยู่หลายครั้งจึงรู้สึกคุ้นเคยกับความรู้สึกเช่นนี้ ในขณะเดียวกันฝีดาบที่เขาลอกเลียนแบบจากรูปสักการะเทพเจ้าก็ประสบความสำเร็จขั้นเล็กๆแล้วในด้านจิตใจก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอีกทั้งยังมีพัฒนาการ ดังนั้นแม้ตอนนี้ศีรษะจะรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลาๆแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวกลับยิ่งรวดเร็วขึ้นเสียด้วยซ้ำและในขณะเดียวกับที่วิ่งตะบึงไปในพื้นที่ต้องห้ามมือขวาของเขาก็ยกขึ้นหยิบเอาลูกกลอนดำกำหนึ่งออกมาแล้วทยอยโยนไปข้างหลังอย่างต่อเนื่อง ลูกกลอนดำร่วงตกถึงพื้นก็ระเบิดทันทีหลังจากที่น้ำยาแย่เจ็ดใบที่ผิวลูกกลอนสลายไปควันยาลูกกลอนดำที่กระจายตัวก็ตลบฟุ้งไปทั่วทุกทิศอย่างรวดเร็วทำให้ไอพลังประหลาดในพื้นที่ต้องห้ามแห่งนี้ทะลักมาอย่างฉับพลันเหมือนเกิดเป็นคลื่นวน มองไปไกลๆไอพลังประหลาดทั้งหมดที่แผ่กระจายมาจากลูกกลอนดำมากถึงสิบกว่าเม็ดที่สวีชิงโยนออกมาหนาแน่นราวคลื่นทะลักมาจากทั่วทุกทิศ ชายกลางคนคิ้วเข้มคนนั้นที่แต่เดิมได้ตามเข้ามาในพื้นที่ต้องห้ามร่างหยุดชะงักไปอย่างอดไม่ได้สีหน้าแปรเปลี่ยนไม่กล้าเข้ามาใกล้เกินไปในทันที ลูกกลอนดำนี้คือผลงานหลอมลูกกลอนขาวที่ล้มเหลวของสวีชิงตอนนั้นเขารู้สึกว่าทิ้งไปน่าเสียดายมันก็ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์เสียทีเดียว ดังนั้นจึงเก็บไว้เอามาใช้ตอนนี้ก็เป็นจังหวะเหมาะพอดี ความหนาแน่นของไอพลังประหลาดพื้นที่กว้างข้างหลังสวีชิงหน้าหวัดหวั่นเป็นอย่างยิ่งทันทีจากการที่ไอพลังประหลาดทะลักเข้ามาจากรอบๆส่วนเงาร่างของเขาก็รวบรวมไอพลังประหลาดไม่หยุดพุ่งทะยานออกไปด้วยความเร็วสูงสุด จากเสียงสะท้อนก้องสนั่นหวั่นไหวไม่นานรุ้งสายยาวที่พาดผ่านท้องฟ้านอกพื้นที่ต้องห้ามก็เข้ามาใกล้ทันที หลังจากที่มาถึงชายขอบพื้นที่ต้องห้ามบรรพจารย์สำนักวัชระที่อยู่ตรงนั้นจิตสังหารในดวงตาก็ฉายวาบเขาไม่แม้แต่จะหยุดเสียงดังบึ้มสนั่นหวั่นไหวก้าวเข้าไปทันที ผู้อาวุโสสำนักวัชระสองคนที่อยู่ข้างหลังต่างกัดฟันตามเข้ามา เงาร่างสามร่างเข้ามาในไอพลังประหลาดที่หนาแน่นเช่นนี้เองแม้จะพุ่งออกมาได้อย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ก็ยังคงเป็นไอพลังประหลาดที่ฟุ้งคุกรุ่นเช่นเดิม ในนั้นแฝงกระทั่งหมอกพิษมหาศาลอีกไว้ด้วย ท่านบรรพจารย์เจ้าเด็กนี่แปลกประหลาดนอกรีดนอกรอยนักผู้บำเพ็ญกลางคนที่เท้าซ้ายเลือดเนื้อและรุ่งริ่งรีบเอ่ยเตือนบรรพจารย์ บรรพจารย์สำนักวัชระแค่นเสียงขึ้นจมูกแล้วพลันพ่นลมออกไปข้างหน้าทันใดนั้นก็เกิดลมพายุขึ้นมันกระหน่ำซัดไปรอบๆพัดหมอกจากทั่วทุกทิศสลายหายไปหมด ร่างของเขาไม่หยุดชะงักแม้แต่น้อยคว้าผู้อาวุโสสองคนข้างกายแล้วพุ่งออกไปทางที่สวีชิงจากไปทันทีก่อนจะเร่งความเร็วไล่ตามไป เพียงแต่ตอนนี้เลยเวลาพลบค่ำมาแล้วราตรีกำลังมาเยือนอย่างรวดเร็วท่ามกลางความหนาวเหน็บรอบๆที่ทวีเพิ่มขึ้นไอพลังประหลาดที่ลอยตลบที่นี่ก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้น หากบินอย่างเร็วรี่ในที่นี่ต่อไปตัวบรรพจารย์สำนักวัชระไม่เป็นปัญหาแต่ผู้อาวุโสคิ้วเข้มคนนั้นที่เดิมก็ได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วผ่านนานไปย่อมไม่เป็นผลดีแน่นอน ดังนั้นแล้วบรรพจารย์สำนักวัชระจึงเอ่ยขึ้นเสียงเย็น เจ้าสองคนตามอยู่ข้างหลังข้าจะไปจับเจ้าเด็กนี่ก่อนระหว่างที่พูดบรรพจารย์สำนักวัชระก็โคจรพลังบำเพ็ญเงานักรบวัชระข้างหลังเขาเงยหน้าคำรามร่างขยายขึ้นจนสูงสามสิบกว่าจ้างอย่างรวดเร็วสาวเท้ายาวเหมือนยักษ์ย้ายวิ่งตะบึงไปข้างหน้า ทุกก้าวที่ย่างก้าวออกไปเป็นระยะหลายสิบจ้างเช่นเดียวกับร่างอันสูงใหญ่ของมัน ส่วนบรรพจารย์สำนักวัชระก็ยืนอยู่บนศีรษะของนักรบวัชระตนนี้ มองไกลๆหากไม่มีพลังวิญญาณในระดับหนึ่งก็จะมองไม่เห็นเงานักรบวัชระสิ่งที่มองเห็นก็จะมีเพียงแค่ร่างบรรพจารย์สำนักวัชระกำลังยืนและเคลื่อนไหวเหมือนล่องลอยอยู่กลางอากาศไกลออกไปเรื่อยๆเท่านั้น ท่านบรรพจารย์ ผู้อาวุโสสองคนข้างหลังตอนนี้สีหน้าตื่นเต้นพวกเขามั่นใจแล้วว่าหากท่านบรรพจารย์ออกโรงเองเจ้าเด็กนั่นต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน เชื่อว่าไม่นานท่านบรรพจารย์ก็จะเอาศพของเจ้าเด็กเวรนั่นกลับมาได้ ทั้งสองคนมั่นใจ แต่เวลาค่อยๆเคลื่อนคล้อยหนึ่งชั่วยามผ่านไปแล้วสีหน้าของผู้อาวุโสทั้งสองคนเปลี่ยนแปลงไปสบตาก็ต่างมองเห็นความตื่นตกใจของซึ่งกันและกันอย่างรวดเร็ว สุดสายตาข้างหน้าพวกเขามองไม่เห็นเงาร่างของบรรพจารย์ตั้งนานแล้วเห็นได้ว่าเขาได้ตามไปไกลมากแล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่เข้าใจว่าก็แค่ผู้บำเพ็ญสายฝึกกายาระดับรวมปราณเท่านั้นต้องเร็วและเก่งกาจเพียงใดถึงทำให้ตอนนี้แม้แต่ท่านบรรพจารย์ก็เหมือนว่ายังจัดการไม่ได้ พวกเขาสงสัยบรรพจารย์สำนักวัชรสงสัยยิ่งกว่าณสถานที่ที่ห่างไกลกับสองผู้อาวุโสลิบลับในขณะนี้บรรจารย์สำนักวัชรสีหน้าย่ำแย่มองเงาร่างเด็กหนุ่มที่อยู่ไกลๆกำลังใช้ความเร็วที่น่าตื่นตะลึงพุ่งทะยานไปอย่างบ้าคลั่ง ความเร็วของอีกฝ่ายแม้จะมีระยะห่างกับตนแต่ระยะห่างนี้ไม่ได้มากเท่าไหร่ ทว่าทุกครั้งที่เขาชกหมัดที่เกิดจากการผสานกันของเงาหมัดมหึมาและหมัดนักรบวัชระใต้ร่างพุ่งแหวกอากาศไปภายนอกร่างของสวีชิงจะมีประกายแสงส่องกระพริบแปรเปลี่ยนเป็นการป้องกันต้านทานขึ้นมา กระแสงป้องกันแม้จะสั่นคลอนเกิดรอยร้าวท่ามกลางเสียงสนั่นหวั่นไหวแต่เด็กหนุ่มที่อยู่ในนั้นกลับอาศัยแรงนี้เร่งความเร็วขึ้นไปอีก ในขณะเดียวกันเนื่องจากการมาเยือนของราตรีไอพลังประหลาดที่เดิมก็หนาแน่นอยู่แล้วที่นี่ก็รวมตัวกันไม่หยุดตามทางที่เด็กหนุ่มผ่านไปทำให้รอบๆหนาวเหน็บขึ้นไปอีก สถานการณ์นี้ทำให้บรรพจารย์สำนักวัชระแวงระวังขึ้นเดี๋ยวๆก็คิดจะอ้อมไปนี่ทำให้เขาช้าลงอย่างเลี่ยงไม่ได้คิดจะไล่ตามไปก็ต้องใช้เวลา สมควรตายในขณะที่บรรพจารย์สำนักวัชรสีหน้าเคร่งเครียดสวีชิงที่อยู่ห่างออกไปหน้าซีดขาวในดวงตามีเส้นเลือดปรากฏขึ้นมากมายเส้นเลือดที่หน้าผากปูดโปนคล้ายจะระเบิดแล้วเต็มที มือซ้ายของเขากำจนแน่นยิ่งเส้นเลือดบนมือปูดโปนดูแล้วน่ากลัวนัก ในมือของเขามีหางแมงป่องชิ้นหนึ่ง ตอนนั้นหลังจากที่สู้กับอีกาเพลิงหางแมงป่องของเขายังมีหลงเหลืออยู่แต่ตอนนี้ต่อให้หางแมงป่องแทงเข้าไปในเลือดเนื้อกลางฝ่ามือของเขาทั้งหมดแต่พิษที่เหลือไม่มากในนั้นก็ใช้จนหมดสิ้นไม่อาจมอบพลังให้ได้อีกต่อไปแล้ว ทำได้แค่เพิ่มความเร็วของเขาขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ส่วนในมือขวาของเขาก็เป็นยันที่อัครเลือนรางยิ่งนักผืนหนึ่ง ยันผืนนี้มาจากศัตรูของหัวหน้าเหลยคนนั้น เพียงแต่ตอนนี้อัครยันใกล้จะเลือนหายไปแล้วเต็มที อีกทั้งสวีชิงยังทราบดีว่าการเพิ่มความเร็วจากพิษหางแมงป่องลดลงอย่างรวดเร็วใกล้จะไร้ผลแล้วเต็มที ดีที่ด้วยความเร็วในตอนนี้เขามองเห็นเมืองร้างที่คุ้นเคยอยู่ลิบๆแล้ว ใกล้เข้ามาเรื่อยๆสุดท้ายในเสี้ยวพริบตาที่การเพิ่มพลังจากหางแมงป่องหมดสิ้นแม้ความเร็วของสวีชิงจะช้าลงแต่เขากัดฟันกระโดดไปอย่างสุดกำลังท่ามกลางความมืดมิดท่ามกลางแสงจันทร์ที่ทอแสงงดงามแปลกตาร่างของเขาก็กระโดดเข้ามาในกำแพงเมืองในเสี้ยวพริบตา ที่นี่ก็คือเป้าหมายของสวีชิง บรรพจารย์สำนักวัชระที่อยู่ข้างหลังและผู้อาวุโสสองคนนั้นเขาไม่สามารถต่อกรด้วยได้เลย ดังนั้นแผนการของสวีชิงคือต้องอาศัยโอกาสจังหวะชัยภูมิและกำลังคน โอกาสจังหวะก็คือไอพลังประหลาดในพื้นที่ต้องห้าม ชัยภูมิก็คือเมืองที่คุ้นเคยดี กำลังคนคือสิ่งแปลกประหลาดในเมืองและอสูรกลายพันธุ์ในจวนเจ้าเมือง อาศัยสิ่งเหล่านี้เขาคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ตัวเองจะหลุดพ้นจากวิกฤต ตอนนี้ในเสี้ยวพริบตาที่เขาร่อนลงพื้นเนื่องจากลดความเร็วลงข้างหลังเขามีเสียงดังแสบแก้วหูดังมาทันทีเงาหมัดมหึมาพุ่งมาจากฟ้าข้ามผ่านระยะห่างมาปรากฏข้างหลังเขาแหวกอากาศชกเขาอย่างเต็มแรง ตูม การป้องกันจากยันแตกสลายทันที สวีชิงกระอักเลือดอวัยวะภายในสั่นสะเทือนกระทั่งมีจุดฉีกขาดอาการบาดเจ็บสาหัสนัก ความเจ็บปวดทำให้ภาพเบื้องหน้าของเขาพร่าเลือนแต่เขาก็ยังกัดฟันพุ่งไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังเข้าไปในเมืองเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งบนถนนที่คุ้นเคยดีสายนี้ กระโดดสามสี่ทีร่างของเขาก็หายไปในเมืองแล้ว ไม่นานเสียงดังแหวกลมนอกเมืองก็พุ่งเข้ามาใกล้บรรพจารย์สำนักวัชระชุดสีแดงมาถึงในฉับพลัน สีหน้าของเขาเย็นชาขยับหมุนข้อมือขวา หมัดเมื่อครู่เป็นระยะขีดจำกัดสูงสุดที่เขาสามารถชกออกไปได้แม้จะมีของวิเศษเวทต้านทานซัดศัตรูให้ตายได้โดยสมบูรณ์ไม่ได้แต่เขามั่นใจว่าผู้บำเพ็ญระดับรวมปราณคนหนึ่งรับเศษแรงจากหมัดนี้ของตนท่ามกลางของวิเศษเวทที่แตกสลายหากไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน ดังนั้นร่างเขาเพียงไหววูบก็ก้าวเข้ามาในเมืองทว่าในเสี้ยวพริบตาที่บรรพจารย์สำนักวัชรก้าวเข้ามาในเมืองร้างแห่งนี้สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปทันควันข้างหูได้ยินเสียงร้องไห้ กลิ่นอายเยือกเย็นกลุ่มหนึ่งพลันลอยตลบมาจากถนนที่สวีชิงหายไป ในความมืดใต้แสงจันทร์ที่งดงามแปลกประหลาดแห่งนี้เงาร่างของหญิงสาวเงาหนึ่งเดินมาช้าๆจากถนนไกลลิบในความหนาวเหน็บ เงานี้มองจากที่ไกลๆแล้วเล็กมากแต่จากการที่ก้าวเดินมากลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกระทั่งว่าหลังจากที่ความสูงเกินบ้านเรือนที่อยู่รอบๆก็ยังคงไม่ลดลงจนสุดท้ายก็สูงถึงสิบกว่าจ้าง นางสวมชุดกระโปรงสีขาวมีผมสีดำที่ยาวมากๆแต่กลับไร้หน้า ใบหน้าที่ใหญ่โตนั่นไม่มีอะไรทั้งนั้น มีเพียงใบหน้าคนที่นูนออกมานับไปถ้วนบนกระโปรงต่างกำลังร้องไห้อยู่ เสียงร้องไห้นี้เมื่อร้องรวมกันก็กลายเป็นเสียงโหยหวนขณะเดียวกับที่ดังไปทั่วทุกทิศคนไร้หน้าชุดขาวก็ก้าวเดินมายังที่บรรพจารย์สำนักวัชระอยู่อย่างช้าๆเสียงร้องไห้ดังขึ้นตามระยะที่เข้ามาใกล้ ภาพนี้ทำให้บรรพจารย์สำนักวัชระต้องสูดลมหายใจแข็งแกร่งอย่างเขายังใจสั่นสะท้านเขารู้ว่านี่คืออะไรยิ่งรู้ก็ยิ่งยำเกรง ดังนั้นเขาจึงไม่ลังเลแม้แต่น้อยเปลี่ยนทางหลบไปอย่างรวดเร็วทันที แต่เขายังไม่ล้มเลิกที่จะไล่ฆ่าสวีชิง ดังนั้นจึงยังไม่ไปจากเมืองทว่าเข้าไปในเมืองอีกทางหนึ่ง เจ้าเด็กนั่นเป็นแค่ระดับรวมปราณเท่านั้นความเป็นไปได้ที่จะอยู่รอดจากอันตรายที่จะได้เจอที่นี่น้อยมากแต่ไม่เห็นมันตายข้าไม่วางใจจิตสังหารฉายออกมาจากในดวงตาของบรรพจารย์สำนักวัชระ ประสบการณ์บอกเขาว่าการวิเคราะห์ของตัวเองก่อนหน้านี้ถูกต้องคนอย่างเจ้าเด็กน้อยนั่นนอกจากตัวเองจะจัดการมันเสียหากวันนี้ไม่ฆ่าปล่อยให้อีกฝ่ายรอดไปได้เช่นนั้นและตัวเองในอนาคตจะต้องถูกอีกฝ่ายตกตายในฝ่ามือเดียวสักวันหนึ่งข้างหน้าแน่นอน ดังนั้นหลังจากที่เปลี่ยนทิศเข้าเมืองบรรพจารย์สำนักวัชระก็รีบค้นหาอย่างระมัดระวังทันที มีชีวิตต้องเห็นคนตายต้องเห็นศพ ในขณะเดียวกับที่บรรพจารย์สำนักวัชระค้นหาสวีชิงก็กลับมายังถ้ำหินที่ใช้หลบซ่อนตัวในตอนนั้นเขาซ่อนอยู่ข้างในนั่งขัดสมาธิหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงจวบจนกรากเลือดข้างออกมาหมดสีหน้าขาวซีดของเขาถึงได้แดงเรื่อขึ้นมาบ้าง สวีชิงเช็ดรอยเลือดที่มุมปากพลางเงยหน้ามองข้างนอกไปตามรอยแยกสีหน้าฉายแววเคร่งเครียดหลังจากนั้นก็กัดฟันเริ่มกำหนดลมหายใจโคจรเคล็ดวิชาคีรีสมุทร การหลบหนีตลอดทางนี้ร่วมกับการใช้กำลังจนหมดสิ้นทำให้ตอนนี้หลังจากที่สวีชิงฟื้นฟูขึ้นแล้วพลังบำเพ็ญที่แต่เดิมใกล้จะบรรลุขั้น ในที่สุดก็มาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว ทะลวงถึงขั้นที่เจ็ดของเคล็ดวิชาคีรีสมุทรแล้วสวีชิงไม่ลังเลลองทะลวงขั้นทันที เคล็ดวิชาคีรีสมุทรขั้นที่หกก็ทำให้เขามีเงาร่างขุยแล้วระดับรวมปราณขั้นแปดอย่างหัวหน้าฐานเขาลงมืออย่างเต็มกำลังก็สามารถสังหารได้ขั้นเก้าค่อนข้างจะฝืนอยู่นิดๆนี่ทำให้สวีชิงคาดหวังในกำลังรบของเคล็ดวิชาคีรีสมุทรเมื่อทะลวงถึงขั้นที่เจ็ดเป็นอย่างมาก เคล็ดวิชาคีรีสมุทรอยู่กับข้าก็ยอดเยี่ยมเช่นนี้น่าจะเกี่ยวกับผลึกม่วงมันกำลังเพิ่มพลังให้ข้าจุดนี้สวีชิงตระหนักได้ตั้งนานแล้ว ตอนนี้เขาสูดลมหายใจลึกทนต่อความเจ็บปวดที่หน้าอกหลับตากำหนดลมหายใจ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก